ช่วง Wonderful Gifts
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Wonderful Gifts นะคะ เป็นช่วงที่เบสจะมาแกะพัสดุ เอฟ ซี ที่น้องๆส่งมาให้ รวมถึงพัสดุที่เบสสั่งมาเองด้วยนะคะ แล้วก็จะมีพวกภาพ fan art จากน้องๆที่จะมาเปิดให้ได้ชมกันสำหรับ อี พี นี้นะคะเบสก็จะมาแกะพัสดุ เอฟ ซี นะคะ ก็ส่งมานี่เลยนี่นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปแกะพร้อมกันก่อนเลยดีกว่านะคะ ก็เดี๋ยวก่อนที่จะไปแกะเดี๋ยวไปดูอ่าหน้าซองกันก่อนนะ ก็สำหรับอันนี้เนี่ยส่งมาจากน้องนันนะคะ นี่น้องนันนะ จากจังหวัดสมุทรสาครนะคะ ก็ไม่ได้ไกลจากที่เบสอยู่มากนะ ก็ขับรถไปแป๊บเดียวเองนะคะอ่าอันนี้เนี่ยส่งมาในซองกันกระแทกนะคะ นี่ส่งมาซองกันกระแทกอย่างดีเลย เป็นพัสดุลงทะเบียนนะคะ อาร์ เอ็กซ์ ใช่ไหมลงทะเบียนป่ะ อาร์ เอ็กซ์ ตัวนี้นะคะก็เท่าไหร่ ยี่สิบสาม บาทนะ ก็แล้วน้องก็บอกว่ารีวิวลง YouTube นะคะนี่ แล้วก็มีเดโคลัสด้วย มีลายเดียวกับพี่เบสเลยลายภูเขาไฟฟูจินะคะ แล้วก็แอบเห็นเป็นตาปั๊มของลายนะคะ ตัวนี้ สาม ดวง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปแกะพร้อมกันเลยนะ อุปกรณ์ยังชีพกรรไกรของเบสนะคะ กรรไกร My Melody เป็นอุปกรณ์ยังชีพในการแบบว่าแกะพัสดุ ก็เดี๋ยวขอตัดแล้วกันนะคะ จะได้ทำให้ซองแล้วก็ของข้างในไม่เสียหายนะ ตัดเลยนะคะน้องนัน ตื่นเต้น มีความตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าบอกอย่างที่บอกไปชอบแบบทำอะไรแบบนี้มากเลย นี่ ตัดออกมาแล้วนะคะ ลืมบอกบีบๆดูเหมือนลักษณะเป็นแข็งๆนะคะ นี่ออกมาแล้วหูแอบเห็นของข้างในนะคะ นี่ อันนี้ก็จะมีเหมือน เป็นซองนะคะ ซองหนึ่ง เป็นซองซองหนึ่งนะ อันนี้น่าจะเป็นกันกระแทกหรือเปล่าหรือเป็นอะไร มีกลมๆอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งอ้ายกรี๊ดหนักมาก อยากจะกรี๊ดเสียงไม่ค่อยมีนะคะ เฮ้ย เดโคลัสอะเบนยังไม่เคยมีแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ เป็นเดโคลัสใช่ปะ เดโคลัสอ้าดีใจมาก เดี๋ยว อ่า หมดแล้วนะคะ ซองบอแบแล้ว เดี๋ยวมาดูมีโน้ตถึงพี่ไหมคะ โน้ตน่าจะอยู่ในนี้นะ แกะเลยเอออยากอ่านโน้ตแล้วเอ้ยดีใจอ่ะ แกะแกะแกะก่อน แบบนี้แล้วกันนะคะ ขออ่านโน้ตก่อนนะ อันนี้เนี่ยจะเขียนว่า โน้ตค่ะ พี่เบส love you เป็นอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ข้างบนก็จะมีเป็นแบบว่าเทปนะคะ เปิดเลย นี่เป็นจดหมายเป็นกระดาษโน้ตลายชินามอนนะคะ อ่า น้องบอกว่า สวัสดีค่ะ หนูนัน จำได้ไหมคะ จำได้ค่ะ น้องนันก็วันนั้น stream สดน้องนันก็เข้ามาดูเนาะ แล้วก็ add ไลน์ Official มาก็ได้คุยกันแล้วนะคะ หนูเป็น เอฟ ซี พี่เบส ขอบคุณมากเลยนะคะ น้องนัน หนูส่งสติกเกอร์ทำเองมาให้ค่ะ หนูทำขายเพื่อนอีอี ขอบคุณนะคะ แล้วก็มีเดคอรัส สี่สิบห้า บาทมาให้ค่ะ โอ้ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ น้องนัน แบบว่าเมื่อกี้ก็แอบเห็นของแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูของที่น้องนันส่งมาให้ก่อนดีกว่านะคะ ขอเริ่มจากตัวนี้แล้วกันนะ น่าจะเป็นตัวสติกเกอร์ทำเองนะคะ แล้วก็จะมีตัวเป็น memo paper นะคะ นี่นะคะ อันนี้ที่น้องส่งมาให้เนี่ยจะเป็นลายโปเกมอนใช่ไหมเอ่ย มีโปเกมอนนะคะ ก็จะมีพวกบรรดาตัวละครของเขาคือพี่ก็ไม่รู้จักตัวในโปเกมอนนะคะ รู้จักแค่ปิกาจูนะคะนี่ ก็จะมีปิกาจูนะคะ อันนี้น้องทำเองนะคะ ขอบคุณน้องนันมากๆเลย เดี๋ยวพี่เก็บเอาไว้เลยนะคะ แล้วก็จะมี memo paper น้องส่งมาให้นะ ก็จะมี นี่นะคะ จะมีลายชินามอน นี่มีหลายแผ่นเลย ก็เดี๋ยวเก็บไว้เหมือนกันนะ แล้วก็จะมีลายลิลาคุมะนะคะ มีสีชมพูใบหนึ่ง เดี๋ยวขอขอจับอันนี้กัน นี่นะคะ มีสีชมพูใบหนึ่ง อันนี้มีลายทั้งสองด้านเลยหน้าหลัง น่ารักมากเลยนะคะ น้องนันขอบคุณนะ แล้วก็อันนี้เหมือนกันนะคะ เป็นสีน้ำตาล ก็จะมีลายหน้าหลังเหมือนกัน อันนี้จะมีโคริ โคริขวัญใจของเบสด้วย ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวดูอันไหนก่อนดี ดูเดคอรัสก่อนละกันนะ อันนี้เป็นเดคอรัสนะคะ ลายที่น้องนันส่งมาให้นะ นี่เดี๋ยวแกะเลย ลายนี้เบสก็ยังไม่มีเลยนะคะ เพราะว่ายังไม่เคยซื้อเดคอรัสแบบนี้ใช้เลยนะ ไม่รู้ว่าจะดีเหมือนกับของที่เบสเคยใช้หรือเปล่า หรือว่าจะดีกว่า นี่นะคะ ลักษณะก็จะเป็นกดออกมา แบบนี้นะ ก็เป็นลายเหมือนเป็นลาย มีน้องหมา มีน้องหมาติดมาข้างหน้าด้วยนะคะ ลายก็จะมีลายสุนัข ลายบ้านนะคะ ลายสุนัข หมากับบ้าน อ่ะ สองอย่าง มีหมากับบ้านนะคะ ลายข้างในเป็นยังไง อยากจะลองลากเลยอ่ะ ขอลากในตัวกระดาษโน้ตนะคะ ที่น้องนันให้มาละกันนะ เดี๋ยวขอลองเลยละกันนะคะ โอ้ยน่ารัก มีความนิ่มมากเลยอะเวลาลากออกมานะ นี่วิน่ารักมากเลยอะ เบสยังไม่เคยมีเดคอรัสแบบนี้เลยอะยังไม่มีเดไม่เคยมีเดคอรัสที่แบบเป็นดีไซน์แบบนี้มาก่อนเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบลากออกมาเป็นตัว สุนัขเนาะสามตัวเห็นไหมเอ่ยกล้องอาจจะไม่โฟกัสนะคะ แต่คือน่ารักมากเราก็แบบว่าลากรู้สึกว่าเหมือนนิ่มแล้วก็ลากดีกว่าตัวที่เบสเคยใช้ด้วยที่เบสเคยใช้ที่เบสเคยรีวิวอ่ะอันนี้คือนิ่มกว่าเยอะเลยอ่ะดีมากเลยเดี๋ยวว่างๆเบสไปลองซื้อแบบนี้มาสะสมบ้างดีกว่านะคะ ก็ขอบคุณน้องนันมากนะเดี๋ยวเหมือนจะเห็นอะไรอีกอันนึงเป็นเหมือนกลมๆบ้าตัวนี้นะคะ ลองเปิดดูนะ อ๋อยน่ารัก น้องนันเขียนว่าของแถมค่ะพี่เบส ของแถมค่ะพี่เบสนี่ก็จะเป็นตัวเจ้าตัวไข่ขี้เกียจนี่น่ารักมากเลยโอ๊ย หลงรักนะคะเป็นไข่ขี้เกียจแบบเป็นเหมือนกับนิ่มๆเป็นยางนิ่มๆนะคะ ก็สวยงามมากเลยเป็นรูปแบบนั่งอยู่นี่นั่งอยู่บนมือพี่เบสนะคะก็อุ้ยดีใจมากๆเลยนะคะขอบคุณน้องนันมากๆเลยนะคะสำหรับพัสดุ เอฟ ซี ในวันนี้นะคะก็ยังไงเนี่ยสำหรับน้องๆหลายๆคนเลยนะคะที่แบบว่าอยากจะส่งพัสดุ เอฟ ซี มาให้เบสเหมือนกับน้องนันนะคะก็สามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ท้ายคลิปนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเบสต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขออนุญาตไปชื่นชมกับของที่น้องนันส่งมาให้ก่อนนะน่ารักมากๆเลยทุกอันเลยนะคะขอบคุณจริงๆนะและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าดูเบสจะมารีวิวอะไรนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบายพร้อมกับเจ้ากุเดทามะของน้องนันแล้วกันนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย